สวัสดีจ้าเพื่อนสาว
เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่นัดกันมาช็อป แต่ช็อปก่อนแบบเนี้ย จะไปช็อปต่อไหวเหรอ
โอ้โห ระดับนี้แล้วสบายมาก
ฮ่าเซ็งมากอะวันเนี้ยฉันจะช็อปแหลกให้หายเครียดไปเลย
เป็นอะไรจ๊ะ
ก็เมื่อวานอะเป็นวันมามากของฉัน งานยุ่งมาก เวลาจะเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนผ้าอนามัยนะ ยังไม่มีเลย แถมนั่งประชุมนานนานอยู่ๆก็ให้ลุกขึ้นแบบ present ลุกลุกนั่งนั่งอยู่นั่นแหละ ฉันน่ะกลัวเลอะมากเลยแหละ
อืม งั้นเธอต้องใช้อันนี้ นี่เลย Laurier Soft and Safe เขาออกรุ่นใหม่ ยาว ยี่สิบห้า เซน ซึมซับได้มากขึ้น ใส่สบายคล่องตัว ฉันลองแล้วนะ work สุดๆไปเลย
เลิศอ่ะงั้นเดี๋ยวต้องเอามาใช้เลย
งั้นปะ เราไปช็อปกันแบบมาราธอนกันเลยดีกว่า
จัดไป
ใหม่ Laurier Soft and Safe มั่นใจได้ในทุกๆวัน